สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอมตะรถบรรทุกนครปฐมนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพวกเราสองคนนะคะเซลกี้แล้วก็เซลแบงค์นะคะ พวกเราสองคนนะคะจะพามาดู10ล้อพ่วงข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวให้เซลแบงค์บอกสเปครถค่ะ
ครับตัวนี้เป็น Isuzu FXZ 360 แรงม้านะครับ ตัวนี้ปี 59 นะครับ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ หัวเดิมๆเลยนะครับ หัวเดิมๆ สวยๆ เลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ รถสวยมาก เดี๋ยวเปิดข้างหน้าให้ดูนะครับ เนี่ยครับ รถข้างหน้าสวยมากเลยครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลยนะครับรถตัวนี้ เดี๋ยวไปชมรอบๆกันนะครับ เนี่ยหัวสวยๆเลยครับตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมเลย แต่รถตัวนี้ทำสีหัวนะครับทำสีหัวแต่ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ เสาเดิมๆ คัสซีก็สวยมากเลยนะครับคัสซี ยางก็ได้ไปเต็มๆเลย ตัวนี้เป็นตัว2เพลานะครับ2เพลาเฟืองเร็ว พื้นกระบะก็สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกลมนะครับ เบรกลมเฟืองเร็ว ครับตอนนี้เป็นดัมใหญ่นะครับ ดัมใหญ่ของ3มิตร แล้วก็ นี่ครับ รถแหนบไม่ชิดนะครับ แหนบไม่ชิด รถตัวนี้เดิมทีเขาวิ่งอ้อยนะครับรถวิ่งน้อยมากวิ่งไปแค่แสนกว่ากิโลเอง สเปคกระบะตัวนี้ ความยาวอยู่ที่6เมตร50สูง2เมตรแล้วก็กว้าง2เมตร50นะครับเป็นกระบะลอนทรง3มิตรแบบนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมสเปคตัวลูกกันนะครับ ครับตัวลูกสเปคนะครับความยาวอยู่ที่7เมตร20นะครับสูง2เมตรแล้วก็กว้าง2เมตร50นะครับ กระบะ สวยมากเลยนะครับกระบะพื้นสวยมากคัดซีสวยๆแบบนี้เลย แต่พวกยางตัวลูกนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้ นะครับพื้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปนี่ก็พอไปวิ่งได้เลยพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานเก็บอะไรแล้ว เดี๋ยวพาไปชมสเปคเครื่องสเปคเกียร์กันนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง 6UZ นะครับ เป็นท่อ ID ทอง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องสวยมากน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ไม่เคยเปิดเลย เครื่องไม่เคยเปิดเลยนะครับ พื้นหัวก็กันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับ เทอร์โบใช้งานได้ปกตินะครับ เทอร์โบ อันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ ZF นะครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เทอร์โบใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เครื่องแน่นแรงดีเลยครับ นะครับ ภายในหัวก็สวยๆแบบนี้นะครับครบเลย อุปกรณ์คอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สวยๆครบๆ พื้นหัวสวยสะอาดนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่170,000ครับ170,000แท้ๆเลยนะครับ รถวิ่งอ้อย รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ สเปคตัวนี้แม่ลูกบรรทุกได้ 30 ตันบวกเลยนะครับ ตัวนี้ คุ้มมากนะครับ ใครที่เอาไปวิ่งอ้อย ไปวิ่งปาล์มวิ่งอะไรพวกนี้วิ่งได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆหลังจากที่เราไปชมรีวิวรถพ่วงมาแล้วรถสวยพร้อมใช้งานมากเลยใช่ไหมคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากออกรถพ่วงนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ยอดจัดสูงนะคะ รถพ่วงคันนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ฝ่ายขายของอมตะรถบรรทุกนครปฐมนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ ยังมีรถให้พี่ๆได้เลือกมากมายอีกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวลากนะคะ6ล้อเล็กนะคะ6ล้อใหญ่ หรือจะเป็น10ล้อนะคะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ